สวัสดีครับนานะวันนี้แขกดอยออกหมายครับ วันหยุดเช่นเคย มากับน้า น้าเมย์ครับ นี่ครับ น้าเมย์เป็นเหยื่อสดเหมือนเดิมนะครับ หมายก็ หมายนาจังน้ำนะครับ วันนี้จะนั่งเรือเป็นพิเศษนะครับ วันนี้จะนั่งเรือเป็นพิเศษนะครับตอนนี้ก็ประมาณแปดโมงครึ่งนะครับแปดโมงเช้า คันที่ใช้วันนี้ผมได้คันมาไหมนะครับคือ อะไร Black Devil นะครับ Black Devil แล้วก็ อะไร รอกลูซิเฟอร์นะครับ ลูซิเฟอร์ ครับ พี อี ก็ พี อี สามครับวันนี้กับช็อกดิต ของค่ายเต็มคำนะครับ ห้าสิบปอนด์นะครับแล้วก็เหยื่อที่ใช้ก็คือ น่าจะเป็นเหยื่อของน้านิกนะเหยื่อร้อนยางไม่รู้ยี่ห้อนะครับผม โอเคครับผมไปลุ้นว่าจะมีตัวมีแต้มหรือเปล่าไปเลย กัดแล้วครับ กัดแล้วกัดแล้ว ตัวเล็กนะ น่าจะเป็นตัวเล็กครับผม กัดแล้วครับผม กัดแล้ว วัดเลย วัดเลย อยู่แล้วครับแต้มแรกครับผม อยู่อยู่ เอ้ยใครวะ อยู่นะครับอยู่อยู่ ลงต่อแล้วครับผม มา มา อุ้ย หลุดครับผม โอ้ไม่เข้านะครับสวะไม่เปิดครับผม นี่ฮะ สวะไม่เปิด เอาละครับกัดแล้ว สายวิ่งหรือเปล่า อยู่ไหม ยังไม่อยู่อีก <laughs> ฮะ ยังก็ กัดแล้วครับ โอ้ ปลาเล็ก <laughs> ให้เหยื่อสดที่กัดเลย ให้เหยื่อสดประกัดปะ ไปแล้วไปแล้วครับผม ดูกัดทางค่อย ดูครับดู ใหญ่ปลาลงพอกหน่อยด้วยนะ <laughs> กัดอยู่ตัวหน้าน้ำมีเลยครับของน้ำมีนะครับ ดูของน้ำมีนะ น้ำมีส่งสายแล้วครับผม เหยื่อสดนะ เฮ้ยคันหัก โอ้โห ป่ายังอยู่ปะ โอ้ย น้ำมี คันระเบิด โอ้ มีคันเดียวป่ะเนี่ย โอ้โหคันน้ำมีหักเลยครับ โอ้โห หรือว่าจะมาเพื่อนเนาะเนาะ สวยแล้วครับ โอ้ย อ่ะกลับบ้าน โอ้โหเอาแล้วครับผม กัดแล้ว ไม่ถ่ายไหม อืออยู่ไหม โอ้โหมีไซส์ครับมีไซส์ อือโอ้โหมาแล้วครับผม โอ้ยปลาดูปอก ปลาดูปอก <laughs> เรียบร้อยครับหนึ่งแต้มครับผม นี่ครับ เห็นหรือเปล่าไม่รู้นะ ไซส์ปอกนะไซส์เจ็ดจุดแปดขีดนะครับผม ปอกครับผมเรียบร้อยครับหนึ่งแต้มครับผม แก้ว เอาละครับผมกัดอีกแล้ว ดู กัดตะข่ายครับผม เอา